สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ วันนี้ก็เป็นคืนวันเสาร์นะคะ คืนวันเสาร์ ยายก็ออกมารอดูแสงเหนือนะคะ ยายออกมารอดูแสงเหนือนะคะ ทุกท่านคะ อันนี้ก็ ยามค่ำคืนนะคะ ยามค่ำคืน ยามค่ำคืนนะคะ นะคะ นู่นแสงเหนือมาแล้วค่ะ แสงเหนือมานิดเดียวนะคะ ทุกท่านค่ะ แสงเหนือมานิดเดียวนะคะ ภาพอาจจะไม่ค่อยสวยงามนะคะ ทุกท่านค่ะ คลิปนี้ยายก็จะขอ ลงบรรยากาศรวมๆนะคะ ทุกท่านค่ะ บรรยากาศรวมๆ ยายก็ถ่ายได้แค่นี้แล้วนะคะ ยายถ่ายได้ประมาณแค่นี้นะคะ อันนี้ก็คือ คืนวันจันทร์นะคะ คืนวันจันทร์นะคะ ยายออกมารอดูแสงเหนือ แต่ปรากฏว่าเมฆปกคลุม เมฆปกคลุมนะคะ ยายก็ให้ดูนะคะ ทุกท่านค่ะ เมฆปกคลุม พอถึงแสงเหนือจะมาแล้วเมฆปกคลุม ก็ถ่ายไม่ได้นะคะ ทุกท่านค่ะ ถ่ายไม่ได้ ถ่ายไม่ได้ค่ะ แสงเหนือมาก็เมฆปกคลุม ไอ้ตรงที่แสงเหนือเคยมา มันก็ปกคลุมไปหมดเลย ยายก็ให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ทุกท่านคะ บริเวณรอบๆตอนกลางคืนนะคะ บริเวณรอบๆตอนกลางคืน อันนี้ก็เช้านะคะ เช้าเวลา 8 โมง 14 นาทีนะคะ 14 นาทีนะคะ ทุกท่านคะ บรรยากาศ ตอนช่วงนี้ก็คือกำลังมืดอยู่นะคะ ที่ประเทศไอซ์แลนด์ ตอนนี้ก็คือถ้าเช้าก็ตอน 9 โมงนะคะ ตอน 9 โมง วันนี้ทั้งฝนทั้งลมนะคะ ทุกท่านคะ ทั้งฝนทั้งลม ทั้งฝนทั้งลมมาอีกแล้ว บรรยากาศอย่างนี้ก็มาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ยายออกไปทำคลิปก็ออกไปไม่ได้ ทั้งฝนทั้งลม เดี๋ยวก็หิมะลง เดี๋ยวก็ ฝนตก ลมก็แรงนะคะ เราก็จะได้ ฟังเสียงบรรยากาศธรรมชาติไปด้วยกันนะคะ ทุกท่านคะ หลายท่านเขาก็ออกไปทำงานเนาะ หลายท่านก็ออกไปทำงาน ตอนที่ยายถ่ายนี่ก็หลายท่านเขาก็ออกไปเยอะแล้ว รถ ตึกตรงข้ามนะคะเนี่ย ตึกตรงข้ามบ้านยาย ยายอยู่บนบ้าน เพราะว่าฝนตกและลมแรง ทำให้ยายออก ไปทำคลิปไม่ได้เด้อพี่น้องจ้า นี่แหละคือธรรมชาติไม่มีใครเปลี่ยนแปลงมันได้เนาะ ธรรมชาติสร้างมา ธรรมชาติสร้างมาไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะไอ้นี่ตอนไหน พยากรณ์อากาศที่แรกยายดูว่าจะมีแสงเหนือก็ไม่ได้ดูยายก็จะให้ฟังเสียงลมไปพร้อมกันนะคะ ขนาดฝนตกลมแรงเห็นไหม เขาก็ต้องพาลูกหมาเขาเดินนะคะ ตกตกตกนั่นนะ นี่ยังมืดอยู่นะคะ ทุกท่านค่ะยังมืดอยู่ ตอนนี้ยุโรปก็ จะเช้า 9 โมงนะคะ จะมืดเยอะกว่าเช้านะคะ มืดเยอะกว่าสว่างแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ ตอนช่วง5 โมงก็เริ่มมืดแล้ว ตอนช่วงนี้5 โมงก็เริ่มมืด เดี๋ยวก็เดือนหน้าก็นู่นแหละ4 โมงครึ่งก็มืด ก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ทุกท่านค่ะ เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆยายพารวมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็คือ9:15 นาทีนะคะ9:15 นาทียายให้ดูนาฬิกานะคะ นาฬิกาก็เดินต้องต้องต้องอยู่ <laughs> นาฬิกาเดินต้องต้องนะคะ ยายออกไปทำคลิปไม่ได้อะไรก็รวมบรรยากาศให้ ทุกท่านได้ชมนะคะ ว่าบรรยากาศมันเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะทุกท่านคะ เนี่ย เมฆปกคลุม ฝนทั้งลม ฝนทั้งลมเด้อพี่น้องจ้าลมแรงมากประเทศไอซ์แลนด์น่ะ แต่ก็ไม่มีต้นไม้ให้เห็นใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คืออยู่ในเขต บ้านยายก็อยู่ชานเมืองนะคะ ต้นไม้ก็อยู่ นอกๆยายไม่ได้ออกไปถ่ายนะคะ เป็นบรรยากาศที่ออกไปถ่ายไม่ได้เด้อพี่น้องจ้า ยายก็ต้องดูแลสุขภาพ ออกไปไม่ได้ ก็ยืนถ่ายบนบ้านนี้แหละ ก็ได้มีคลิปลงนะคะ ก็บรรยากาศที่แบบว่าถ้ายายจะไลฟ์สดก็คงจะไลฟ์ได้นิดๆหน่อยๆก็กำลังไลฟ์สดอยู่ก็ลูกหลานกลับมาก็ มันก็จะไลฟ์สดลำบากเนาะอยู่ในบ้าน มันเป็นการรบกวน เขาด้วย เพราะว่าบางทีเขาก็ เขายังเรียนอยู่เนาะเขาก็ออกมาทำ กิจกรรมของเขา จะเอาคอมพิวเตอร์มานั่งที่โต๊ะยายก็ต้องให้ โอกาสเขาเนาะเด็กนักเรียน เราก็ ทำก็เราก็ทำเท่าที่เราทำได้เด้อพี่น้องจ้าถ้ามันออกไปข้างนอกได้ยายก็จะออกไปถ่ายวิวทิวทัศน์มาให้ดู ว่าช่วงนี้ยังไม่มีนะคะ ช่วงนี้ยังไม่มีลมก็แรงนะ เป็นอาทิตย์แล้วอะที่อากาศที่เป็นแบบนี้หลังจากวันที่ยาย ถ่ายหิมะวันนั้น หิมะก็ลงมาแล้วก็พอดีฝน วันหลังอีกมาทั้งฝนทั้งลมก็ทั้งฝนทั้งลมมาเรื่อยแต่ทั้งฝนทั้งลมเวลาฝนหยุดตกมันก็โอเคนะการขับรถอ่ะ ก็โอเคสำหรับคนขับรถนะคะ ทาง คนที่อยู่ทางยุโรปก็ มันจะขับรถสบายนิดนึงแต่ถ้าหิมะลงมันก็จะยากกับการขับรถนะคะบางที หิมะลงมานิดๆหน่อยๆก็ทำให้ถนนลื่น ขับรถก็อันตราย ขับรถอันตรายนะคะ วันนี้ยายก็พาให้ดูบรรยากาศรวมๆไปก่อนนะคะทุกท่านค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะ FC ที่ ติดตามยายเนาะไม่ว่า FC ใหม่ FC เก่าเนาะ อีกเดือนกว่าๆยายก็ได้ไปไทยแล้ว รวมไปแล้วก็2 เดือนเนาะยายก็ไปมกรา ยายไปมกรานะคะทุกท่านค่ะ ยายไปมกราหลังปีใหม่ ปอตาก็จะอยู่คริสต์มาส พอคริสต์มาส จบเขาก็อยู่ฉลองเป็นบ้านเราก็ เรียกเขาดาวมาหรอเขาดาว <laughs> เขาดาวเขาก็จะจุดพลุเนาะ ประเพณี บ้านเขาก็จะ กระรึกว่าบ้านเรานะ พอเขาจุดพลุเขาก็จุดทั้งเมืองเลย พลุมันก็จะลั่นทั้งเมืองแต่เป็นประเทศเราก็ที่บ้านนอกก็มีแต่ว่าปีใหม่ก็จะมีการสังสรรค์ กิน ทำ อะไรกินกันร้องเพลงร้องคาราโอเกะไปตามภาษาบ้านเราเนาะ บ้านเขาก็สนุกสนานไปอีกแบบหนึ่ง ก็สนุกสนานคนละแบบแต่เขาอยู่นะพูดถึงว่าประเทศ ไอซ์แลนด์นี่ ไม่รู้ประเทศอื่นจะเป็นไหมแต่ว่าเขาจะอยู่จนถึงเที่ยงคืนเนาะอยู่จนถึงเที่ยงคืนพอถึงปีใหม่แล้วก็เขาก็ คือเที่ยงคืนกว่าๆเนาะเขาก็จุดพลุกัน บางคนเขาก็ออกมาจุดตั้งแต่4 ทุ่ม ก็จะจุดฉลองกันก็เลยก็ตอนเที่ยงคืนกว่าแล้วเขาก็ จะกอดคอกันเนาะสวัสดีปีใหม่กันทุกท่านเลยเขาก็จะเดินกอดคอกัน มีพี่น้องกี่คนถ้ามาร่วม กินด้วยกันเขาก็จะฉลองกัน เขาก็จะต้อนรับปีใหม่กัน ก็เหมือนบ้านเราก็จะอวยพรว่าสุขสันต์วัน ปีใหม่นะ ปีใหม่นี่ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอะไรประมาณนั้นเนาะยายก็พาดูบรรยากาศยายก็พูดไปถึงนู่นเลย <laughs> บรรยาย บรรยายกับบรรยากาศนะคะ ทุกท่านค่ะ ก็ประมาณนี้แหละ อะไรก็ไม่แน่นอนหรอกนะ เพราะว่า ธรรมชาติเนาะธรรมชาติอากาศมันก็เป็นอย่างนี้ ปีนี้รู้สึกว่าน้ำจะท่วมหลาย ประเทศอยู่นะ แถบยุโรปก็ตอนนี้ก็มีข่าว ประเทศ ประเทศอะไรนะยายก็จะลืมชื่อประเทศอีกแล้ว <laughs> จะเล่าให้ฟังสักหน่อยหนึ่งก็ลืมชื่อประเทศ โอเคเนาะดูดิเมฆปกคลุมนะคะเราก็คุยถึงเรื่อง เมฆปกคลุมเนาะฝนก็ตกแต่ประเทศไอซ์แลนด์นะถึง น้ำมันคงจะไม่ท่วมหรอกเพราะมันอยู่ ที่สูงเนาะอยู่ที่สูง มันก็จะไหลไปประเทศอื่นเนาะประมาณนั้น โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ